นี่ไม่ได้เป็นการล่องห่วงยางแข่งว่าใครจะไปถึงก่อนแต่ว่า
ใช่ใครจะได้แผลเยอะกว่ากัน
ใครจะได้แพ้เยอะกว่ากัน
โอ้ยซูโม่เดี๋ยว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 หัวไปก่อน เข้าป่าทำไมออกมา ออกมาเข้าป่าเอ้ยออกมา
ปลากลมมอนไข่เต็มท้องเลย น้ำพริกอ่องเหนือแต่แต่เจ้า โอ้ทำอะไรคะแม่ คั่วบุกเดี๋ยวรอชมแม่ทำกับข้าวเดี๋ยวเราไปล่องห่วงยางแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมา ไป ซูโม่ไหนห่วงยางหนูอะซูโม่สนุกสุดเลยไปเร็วซูโม่เดินไปเลยอืมบรรยากาศโหดูแสงแดดกระทบกับภูเขาสวยมากเย็นเจี๊ยบ ภูเขาตรงนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวรองเท้าจะไหลห่วงยางด้วย เกือบปล่อยกล้องรองเท้าแล้วเมื่อกี้โอ้โหแรงอยู่นะรองเท้ามันจะหลุดไหมเนี่ย
เราล่องผ่านนี่ไหม เนี่ยต้นไม้เนี่ยโอ้
โอ้โหผ่านได้ใช่ไหม
ท้าทายนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าผ่านได้ไหมก็เพิ่งหัดแล้วก็ยังไม่เคย
อ่ะลอง
แล้วต้องทำสะพานโค้งนะเวลาไหลอ่ะคุณนุ้ยบอกว่านี่ไม่ได้เป็นการล่องห่วงยางแข่งว่าใครจะไปถึงก่อนแต่ว่า
ใช่ใครจะได้แผลเยอะกว่ากัน
ใครจะได้แพ้เยอะกว่ากันต้องเอารองเท้าใส่มือว่ะ
โอ้โหเป็นป่ะนี่นี่นี่เขาทำกันอย่างนี้
ไหนไหนตะกล้องดูดูแขนตะกล้อง
เคยเล่นมันตอนเป็นเด็ก
นี่รักรองเท้ายิ่งชีพกูก็ใส่ไม่ได้ว่ะ
ใส่ได้ครับไปเถอะ เอา เอาเริ่ม เดินนำ ตามมาโอ้โหเย็นเจี๊ยบ
เย้ไม่เย็นอ่ะเย็นเจี๊ยบเลย
ตามมา เฮ้ยมันเร็วอย่างนี้
ระวังนะต้นไม้ข้างหน้า
เนี่ยวหินเบรกยังไม่ได้ยังไม่อยู่เลยเนี่ย โอ้ยซูโม่
ซูโม่สนุกสุดเลย
อ๋อ
เฮ้ยลวดน้ำ
ยกขาขึ้น
เฮ้ยต้นไม้เฮ้ยต้นไม้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวไปก่อน โอ้กี่แผลแล้วกี่แผล
ยังยังไปยังไม่ได้
ยังไม่มีแผล
ดูท่าทางว่าเจ้าบ้านจะได้แผลเยอะกว่านะคะ
โอ้โห
ตรงนั้นเสียวดีอ่ะซูโม่ ซูโม่อย่าตกนะ
ซูโม่ลากหน่อยซูโม่ลากหน่อยโอ้บรรยากาศดี
อ้าว โอ้ โอ้โอ้ โอ้ลองนี้ โอ้
เฮ้ยเข้าป่าทำไมออกมา ออกมาเข้าป่าเอ้ยออกมา เออหัวหัวหัวเออ เออเอาไปกี่แผล
เฮ้ยรู้สึกแสบแล้วรู้สึกแสบแล้ว
เอ้ยนั่นตัวนั้นมันรักษาแผลไม่เป็นไร
ต้นสาบเสือเหรอเอาเราไปไหนเนี่ย
เฮ้ยทำไมมาติดแอ่งตรงนี้
ดึงขาไปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวตามมา
ไปไหนวะ
เหมือนซูโม่โจมตีนะ
เมื่อใจเย็นนี่มันรองเท้าใช่ มามามา
โม่ ชอบหยอกตอน ตัดหัว ตัดไป
โอ้ยตูด มาเลย มาเลย โอ้ยตูดโอ้ตรงนี้แรงตรงนี้แรงโอ้ย เอ้ยน้ำโอ้ยตูดติดหิน เฮ้ยลุงกินน้ำลุงกินน้ำลุงโอ้ลุงกินน้ำ เออกล้องมันก็กลับหัวไปกลับหัวมาอันอันนี้น้ำอะไรคะตอนนี้
อันนี้น้ำคลอง
อันนี้คือน้ำคลอง
น้ำคลอง
เดี๋ยวดูอุณหภูมิว่ามันจะแตกต่าง
น้ำคลองน้ำ
อันนี้มันจะอุ่นนะ
โอ้ทำไมมันอุ่นแล้ว
อ่าใช่น้ำแตงมันจะอุ่นถ้าน้ำคลองเย็นกว่า ที่น้ำคลองเนี่ยมันจะดูมันจะสะอาดกว่าน้ำแตงเพราะว่าน้ำแตงคือ อันนี้มันมาจากเวียงแหงเขาก็ ทำนาทำอะไรอย่างเงี้ยเขาปล่อยน้ำ
อ๋อเออใช่ เป็นสองแม่น้ำมารวมกันตรงนี้
เราถึงแค่ตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าไปนู้นจะไปไกลแล้วใช่ไหมมันลึกใช่ไหมครับ
โอ้ถ้าเราไปนู่นเรา มันจะแรงแล้วก็ มันแรงอ่ะสรุปว่าใครได้กี่แผล เฮ้ยปอไม่ได้นะ
ไม่ได้นี่นี่พี่ได้แผลเดียว
ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่หัวเข่านี่
เมื่อกี้มีคอน้ำโดนน้ำนิดนึง
หัวเข่านิดเดียว
ยังพี่ได้แผลเลย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ปลอดภัยปลอดภัย
ไปเดี๋ยวเอ็งขึ้นไปข้างบนไปดูว่าวันนี้แม่ทำอะไรให้กินโอปอได้ปลาถึงตัว มาเก็บห่วงยางแล้วแอบดูแม่ทำกับข้าวนิดนึงแม่ทำอะไรคะ
ต้มผักน้ำพริกอ่อง
อันนี้อะไรคะเนี่ยถั่ว
ต้มกับน้ำพริกอ่อง
แม่บอกว่าวันนี้ปอจะได้กินน้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่องเหนือแท้ๆกินที่เหนือ
แน่นอน
ไปเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวมากินข้าว
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปกินข้าวกัน ตอนเย็นอากาศเริ่มหนาวแล้วที่นี่ไม่ต้องเพราะว่านอนไม่ต้องเปิดพัดลมมันหนาว
ได้ค่ะได้
แน่นอน โอ
เขาบอกว่าที่นี่ไม่มีห้องแอร์เหรอ
้
พี่เปิดแอร์ธรรมชาติให้ประมาณสิบแปดองศาตรงกลางคืน <laughs> happy
สิบสิบแปดองศา โอ้ เดี๋ยวให้พี่นุชแนะนำว่ามีอะไรบ้างคะพี่นุช
อันนี้เป็นอาหารเย็นเนาะเป็นขันโตกอะค่ะที่ถ้ามาบ้านพี่ถ้าสั่งขันโตกหัวละห้าร้อยบาทก็จะมีประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะมีต้มอีกอย่างนึงจะเป็นกับต้มไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอปอไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะกินอาหาร่เย็นด้วย
ใช ใช่
เนาะก็เลยอาหารก็เลยเตรียมประมาณนี้
แม่ก็เลยเตรียมแบบ
แบบฉุกละหุก
ฉุกนิดนึง
เพื่อเรา
นี่ก็นี่ก็เยอะแล้วนี่ก็เยอะแล้ว
นี่นี่ถือว่าเยอะมากแล้ว
อันนี้คือปลากลมมอนอันนี้ขออนุญาตนะคะ
กุมอน
คืออันนี้คือตัวแบบอย่างใหญ่นะอันนี้ถ้าหากดูว่าก็จะรู้ว่าอันนี้คือมีไข่แล้วแบบ
เฮ้ยไข่
จริงอันนี้สุดอร่อยอันนี้คือ
นี่นี่ทั้งท้องนี่คือไข่ทั้งหมดเลย
ใช่แค่นี้อร่อยมากแต่ถ้าสมมติว่าอย่างเราทอดแบบนี้คือเรากินได้ทั้งตัวเลย
โอ้โหว้าว กินได้ทั้งตัว
ค่ะ เป็นปลาที่หายากมากถ้ามาเมืองคองแล้วไม่ได้กินปลาเนี่ยคือมาไม่ถึงมันจะมีเดือนประมาณพฤษภาอะไรเงี้ยค่ะมิถุนาเพราะว่าปลาเขาจะขึ้นมาวางไข่เนาะมันช่วงนั้นมันก็เยอะๆแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกอ่อง
โอ้น้ำพริกอ่อง
ที่เที่ยวทางภาคเหนือก็จะได้กินอ่าน้ำพริกอ่องอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือขั้วบุกต้นฝนเนี่ยมันจะเป็นต้นของมันเขาก็จะกินต้นอ่อนๆของมันที่นี่เขาจะมาจอมาทำเหมือนจอผักกาดอะไรเงี้ยใส่ใส่มะขามใส่อะไรเงี้ยให้มันเปรี้ยวๆเพราะว่ามันจะมีแบบคันๆเราต้องเอาไอเนี้ยไปตัดแต่ว่าอันนี้คือหัวมันนะประมาณสักสองเดือนเราก็จะกินหัวมันจริงๆแล้วมันเป็นที่เขาเอามาทำเป็นอาหารลดน้ำหนักอ่ะ
ต้องกินอาหาร อ๋อ อ๋ออันเดียวกันอ๋อบุกบุกอันเดียวกันกับที่อ๋อ
อ่าหัวบุก ใช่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 บุกอันเดียวกัน แต่อันนี้คือแบบเราไปขุดที่ในดินมาแล้วก็เอาไปต้มแล้วก็เอามาคั้นน้ำที่แบบแบบคันๆออกให้หมดเลยถ้าสมมติอย่างคนทำไม่เป็นแล้วชิมแล้วมันก็จะคัน
ก็ ก็กินไม่ได้
ใช่ค่ะมันจะกินไม่ได้แล้วก็
อืมต้องทำเป็น
เอามาผัดใส่หมูใส่อะไรเงี้ยอร่อย
โอเคโอ้ มาชิมเลย เริ่มโอปอจะชิมปลานี่ก่อนเลยปลากลมมอนไข่เต็มท้องเลย อือหืออืม ว้าวอือหือ กินได้ทั้งตัวจริงๆไปลองชิมหัวดู หืมแม่ทอดกรอบมากอร่อย คั่วบุกไม่เคยกินนะครั้งแรก ลองชิม คั่วบุก หอม หอมมากหอมแบบ บอกไม่ถูกจะว่าเหมือนคล้ายๆกะเพราก็ไม่ใช่ บอกไม่ถูกแต่แบบรสชาติกลมกล่อมอร่อยมาก นี่เลยน้ำพริกอ่องมาเหนือต้องกินน้ำพริกอ่อง
ต้องมาให้ถึง
ใช่ น้ำพริกอ่องเหนือแต่แต่เจ้า <laughs> เหนือแต่แต่เจ้าต้องพูดแบบ <laughs> เจ้าอย่างนี้เนาะ อร่อย กลมกล่อมอ่ะ <laughs> อร่อยมาก สรุปวันนี้สนุกมากได้แบบล่องห่วงยางกับหว่านแหเนาะหว่านแหนี่ก็ครั้งแรกหว่านแหไม่แตก <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลยสนุกมากสรุปสั้นๆเนาะที่พักก็คือคนละสามร้อยห้าสิบบาทรวมอาหารเช้าแต่ถ้าเป็นอาหารเย็นก็คือคนละห้าร้อยบาทขันโตกแบบอย่างนี้เลยแบบโชคดีที่ว่างต้องโทรมาจองล่วงหน้าก่อนเลยจ้ะเดี๋ยวโอปอจะใส่เบอร์ไปให้ข้างล่างเนาะเผื่อใครสนใจอยากจะมาวันพรุ่งนี้เช้าต้องรอที่ชมชมบรรยากาศตอนเช้าว่ายังจะได้เห็นหมอกแบบสวยๆหรือเปล่าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย